สวัสดีครับทุกท่าน ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังรายการหนังสือเสียงจากป้างคอมสารคดีนะครับ หนังสือเสียงในวิดีโอชุดนี้จะเป็นหนังสือเสียงที่ทำรวบรวมไว้ที่ playlist Podcast พรบขนส่ง พรบจราจรนะครับ ซึ่งเป็นกฎกระทรวง ว่าด้วยเรื่องการวางหลักทรัพย์จำนวนมูลค่าของหลักทรัพย์ และอัตราค่าใช้จ่ายเบื้องต้นสำหรับชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดจากการขนส่ง พ.ศ. 2557 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 7 วรรค 1 และมาตรา 56 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก พ.ศ. 2522 และมาตรา 52 วรรค 1 และวรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก พ.ศ. 2522 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกฉบับที่ 5 พ.ศ. 2535 อันเป็นกฎหมายที่มีบทบัญญัติบางประการเกี่ยวกับการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคล ซึ่งมาตรา 29 ประกอบกับมาตรา 32 มาตรา 33 มาตรา 34 มาตรา 41 และมาตรา 43 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย บัญญัติให้กระทำได้โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ออกกฎกระทรวงไว้ดังต่อไปนี้ ข้อ 1 กฎกระทรวงนี้ให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด 30 วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป 2. ให้ยกเลิกกฎกระทรวงฉบับที่ 46 พ.ศ. 2537 ออกตามความในพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก พ.ศ. 2523 ข้อ 3 ในกฎกระทรวงนี้ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งหมายความว่าผู้ซึ่งได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งดังต่อไปนี้ 1. ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งประจำทาง 2. ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งไม่ประจำทาง 3. ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่ง โดยรถขนาดเล็ก 4. ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งส่วนบุคคล ข้อ 4 ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งต้องยื่นคำขอวางหลักทรัพย์สำหรับการชดใช้ค่าเสียหายที่เป็นค่าใช้จ่ายเบื้องต้นเพื่อประกันความเสียหายอันเกิดแก่ชีวิตหรือร่างกาย ของบุคคลภายนอกตามแบบที่อธิบดีกำหนดต่อนายทะเบียนกลางภายในกำหนดระยะเวลาดังต่อไปนี้ 1. กรณีวางหลักทรัพย์เป็นเงินสดหรือพันธบัตรรัฐบาลไทยอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างรวมกัน ให้ยื่นภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่ง 2. กรณีการวางหลักทรัพย์เป็นสัญญาประกันภัยและกรมธรรม์ประกันภัย ให้ยื่นก่อนหรือภายในวันที่นำรถมายื่นขอดำเนินการจดทะเบียนตามมาตรา 73 ข้อ 5 ในกรณีที่ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งใช้เงินสดหรือพันธบัตรรัฐบาลอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างรวมกันวางเป็นหลักทรัพย์จำนวนหรือมูลค่าของหลักทรัพย์ดังกล่าวให้กำหนดไว้ดังต่อไปนี้ 1. ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งประจำทางผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งไม่ประจำทางและผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งส่วนบุคคลต้องวางหลักทรัพย์มีจำนวนหรือมูลค่า 35,000 บาทสำหรับรถคันที่ 1 และคันละ 500 บาทสำหรับรถคันต่อๆไปแต่เมื่อรวมกันแล้วทั้งหมดไม่เกิน 300,000 บาท 2. ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งโดยรถขนาดเล็กต้องวางหลักทรัพย์ที่มีจำนวนหรือมูลค่า 35,000 บาทสำหรับรถคันที่ 1 และคันละ 200 บาทสำหรับรถคันต่อๆไปแต่เมื่อรวมกันแล้วทั้งหมดไม่เกิน 200,000 บาท ข้อ 6 พันธบัตรรัฐบาลไทยที่ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งใช้วางเป็นหลักทรัพย์ต้องเป็นชนิดที่ขายคืนได้ก่อนครบกำหนดชำระต้นเงินและผู้วางหลักทรัพย์ต้องโอนกรรมสิทธิ์ให้แก่กรมการขนส่งทางบกส่วนผลประโยชน์อันเกิดจากพันธบัตรนั้นกรมการขนส่งทางบกจะมอบให้แก่ผู้วางหลักทรัพย์ ข้อ 7 ในกรณีที่ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งใช้สัญญาประกันภัยและกรมธรรม์ประกันภัยวางเป็นหลักทรัพย์สัญญาประกันภัยและกรมธรรม์ประกันภัยนั้นต้องทำกับบริษัทประกันภัยที่นายทะเบียนกลางให้ความเห็นชอบและมีผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งเป็นผู้เอาประกันภัยโดยให้บุคคลภายนอกผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการขนส่งของตนเป็นผู้รับประโยชน์ ข้อ 8 สัญญาประกันภัยและกรมธรรม์ประกันภัยตามข้อ 7 ต้องมีระยะเวลาความคุ้มครองอย่างน้อยตลอดอายุภาษีรถและจำนวนเงินเอาประกันภัยสำหรับความเสียหายแก่ชีวิตและร่างกายของบุคคลภายนอกที่เกิดจากการขนส่งของผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งในแต่ละครั้งต้องไม่ต่ำกว่าจำนวนเงินเอาประกันภัยตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ข้อ 9 ในกรณีที่ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งได้จัดให้มีการประกันภัยตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ สำหรับรถคันใดไว้แล้วกับบริษัทประกันภัยที่นายทะเบียนกลางให้ความเห็นชอบ จะนำสัญญาประกันภัยและกรมธรรม์ประกันภัยดังกล่าวมาใช้วางเป็นหลักทรัพย์ก็ได้ ข้อ 10 ให้ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่ง ซึ่งประสงค์จะใช้สัญญาประกันภัยและกรมธรรม์ประกันภัยวางเป็นหลักทรัพย์ ใช้สำเนาสัญญาประกันภัยและกรมธรรม์ประกันภัยเป็นหลักฐาน โดยต้องนำต้นฉบับของสัญญาประกันภัยและกรมธรรม์ประกันภัยดังกล่าวมาแสดงต่อนายทะเบียนด้วย ข้อ 11 ในกรณีที่ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งได้วางหลักทรัพย์ไว้แล้วและต่อมาประสงค์จะนำหลักทรัพย์อย่างอื่นมาวางเพิ่มหรือแทนหลักทรัพย์เดิม ให้ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งยื่นคำขอตามแบบที่อธิบดีกำหนดพร้อมด้วยหลักทรัพย์ที่ประสงค์จะนำมาวางเพิ่มหรือแทนหลักทรัพย์เดิมนั้น ข้อ 12 ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นที่ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งจะต้องจ่ายให้แก่ผู้เสียหายหรือทายาทในกรณีวางหลักทรัพย์เป็นเงินสดหรือพันธบัตรรัฐบาลไทยอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างรวมกันให้จ่ายตามอัตราดังต่อไปนี้ 1. ในกรณีที่ผู้เสียหายมิได้ถึงแก่ความตายให้จ่ายค่ารักษาพยาบาลรวมทั้ง ค่าใช้จ่ายอื่นๆระหว่างการรักษาพยาบาลตามจำนวนเงินที่ผู้เสียหายได้แสดงหลักฐานการใช้จ่ายไปจริง แต่ทั้งนี้ไม่เกิน 15,000 บาท 2. ในกรณีที่ผู้เสียหายถึงแก่ความตายในทันที ให้จ่ายค่าปลงศพแก่ทายาทจำนวน 35,000 บาท 3. ในกรณีที่ผู้เสียหายมิได้ถึงแก่ความตายในทันที ให้จ่ายค่ารักษาพยาบาลรวมทั้งค่าใช้จ่ายอื่นๆระหว่างการรักษาพยาบาลตามวงเล็บ1และค่าปลงศพตามวงเล็บ2สำหรับการวางหลักทรัพย์เป็นสัญญาประกันภัยและกรมธรรม์ประกันภัย ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นที่ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งต้องจ่ายให้แก่ผู้เสียหายหรือทายาทให้เป็นไปตามความคุ้มครองที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์ประกันภัย ข้อ 13 ให้ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งซึ่งวางหลักทรัพย์เป็นเงินสดหรือพันธบัตรรัฐบาลไทยอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างรวมกันในวันก่อนวันที่กฎกระทรวงนี้มีผลใช้บังคับดำเนินการนำเงินสดหรือพันธบัตรรัฐบาลไทยมาวางเพิ่มหรือเปลี่ยนชนิดของหลักทรัพย์ให้เป็นไปตามกฎกระทรวงนี้ต่อนายทะเบียนกลาง ก่อนการยื่นขอต่ออายุใบอนุญาตประกอบการขนส่งคราวต่อไป ข้อ 14 ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งซึ่งวางหลักทรัพย์เป็นสัญญาประกันภัยและกรมธรรม์ประกันภัย ในวันก่อนวันที่กฎกระทรวงนี้มีผลใช้บังคับ ให้สัญญาประกันภัยและกรมธรรม์ประกันภัยนั้นยังคงใช้เป็นหลักทรัพย์ตามกฎกระทรวงนี้ ได้ต่อไปจนกว่าจะสิ้นสุดระยะเวลาความคุ้มครอง ให้ไว้ณวันที่ 13 มีนาคม พ.ศ. 2557 พลเอก พลสุวรรณทัตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ปฏิบัติราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม หมายเหตุ เหตุผลในการประกาศใช้กฎกระทรวงฉบับนี้คือ โดยที่ปัจจุบันมีผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่ง ที่ไม่ได้จัดให้มีการประกันภัยความเสียหายสำหรับรถของตน ให้คุ้มครองตลอดอายุภาษีรถ เมื่อมีความเสียหายเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาที่ไม่ได้จัดให้มีการประกันภัย จึงส่งผลกระทบต่อการชดใช้ค่าใช้จ่ายเบื้องต้นให้แก่บุคคลภายนอก ผู้ได้รับความเสียหายจากการขนส่งของผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งนั้น ประกอบกับจำนวนหรือมูลค่าของหลักทรัพย์และอัตราค่าใช้จ่ายเบื้องต้นสำหรับชดใช้ค่าเสียหาย ที่เกิดจากการขนส่งที่ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งจะต้องรับผิดชอบ ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน สมควรปรับปรุงหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการวางหลักทรัพย์ จำนวนหรือมูลค่าของหลักทรัพย์และกำหนดอัตราค่าใช้จ่ายเบื้องต้นให้เหมาะสมยิ่งขึ้น จึงจำเป็นต้องออกกฎกระทรวงนี้